สวัสดีครับอยู่กับซิมบอลมอนเต็งเหมือนเคยนะครับผมในวันจันทร์ที่ 12 กันยายนนะฮะวันนี้ฟุตบอลอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่บอลเตะน้อยนะครับแต่ยังไงซะก็ไม่อยากหายหน้าหายตาจากแฟนคลับทุกท่านนะฮะสองคู่วันนี้ครับที่จะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในส่วนของกันโชซีเรียอิตาลีครับเอมโปลีเปิดบ้านเจอกับ RS โรม่าเวลา 01:45 น.และศึกลาลิกาลีกสเปนอเมเรียเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าเวลา 02:00 ตรงนะครับทั้ง2คู่นี้นะฮะอาจจะข้อมูลน้อยสักนิดนึงต้องขออภัยล่วงหน้าแต่ว่ายังไงซะวันนี้จะพยายามวิเคราะห์ให้ดีที่สุดนะครับถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ เริ่มที่คู่แรกครับเราไปที่อิตาลีกันก่อนเลยครับเอมโปลีจะเปิดบ้านเจอกับ RS โรม่าของโชเซ่มูรินโญ่นะฮะโดยผลงานในลีก5นัดแรกของเอมโปลีครับพวกเขายังไม่ประสบพบเจอกับคำว่าชัยชนะเลยนะครับเสมอ4แพ้1แต่ดีหน่อยครับที่4นัดหลังสุดเนี่ยเป็นการเสมอทั้งหมดครับล่าสุดพวกเขาก็บุกไปยันเสมอซาลาเนตาน่ามาได้2-2นะฮะขณะที่ทางฝั่งครับ IS โรม่า5นัดแรกพวกเขาชนะ3เสมอ1และแพ้1นะครับแต่ว่านัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยเป็นการแพ้นะบุกไปแพ้อูดิเนเซ่0-4เละเทะเลยทีเดียวแถมถัดมาอีกนัดหนึ่งครับในยูโรปาลีกพวกเขาก็บุกไปแพ้ลูโดโกเรต1-2อีกเท่ากับว่าตอนนี้ครับโรม่าเนี่ย ในทุกรายการแพ้ติดต่อกันมา2นัดแล้วนะฮะผลงานในลีกฤดูกาลก่อนโรม่าเนี่ยจบอันดับที่6นะครับขณะที่เอโบลีเนี่ยจบเป็นอันดับที่14แต่ต้องบอกว่าเป็นอันดับที่14ที่ช่วงหลังๆช่วงท้ายฤดูกาลฟอร์มไม่ดีนะครับก่อนหน้านั้นพวกเขาอยู่ท็อป 10 นะฮะแล้วหลังๆฟอร์มก็ร่วงลงไปในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนั่นเองซึ่งสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้นะครับผมเอมโปลีจะไม่มีโลเรนโซ โตเนลลี่ไทโรน เอบูเอฮีโทมัสโซ บาดันซี่อันนี้ตัวสำรองนะครับผมแล้วก็มาเตียเดสโทรนะครับขณะที่โรม่าครับจะไม่มีทางด้านของเอบริมา ดาโบเอ จอร์จินโย ไวนันดุม นิโคโล ซานิโอโล สเตฟาน เอลชาราวีและมารัช คัมบูล่านะฮะก็ถือว่าขาดเยอะไม่ใช่น้อยเหมือนกันเนาะ11ผู้เล่นตัวจริงครับฝั่งเอมโปลีของเปาโล ซาเนติจะมาในระบบ 4-3-1-2 ผู้รักษาประตูเป็นกิโยโม วิคาริโอคู่เซนฮาจะเป็นเซบาสเตโน ลูปาโตจับคู่กับอาเรียน อิสมาอิลนะครับแบ็คขวาจะเป็นทางด้านของเปตา สตายาโนวิชแบ็คซ้ายจะเป็นฟาบิโอ ปาริชีแผงกลาง3ตัวครับนิโคลัส ฮาส อัลปาโต กราซี่และฟิลิปโป บันดิเนลลี่กองกลางตัวรุกจะใช้เป็นมาโก เพียสกาส่วนคู่หน้าจะเป็นมาติน ซาเตรียโนและแซม แลมเมอร์สนะครับขณะที่โรม่าของโชเซ่ มูรินโญ่ครับจะมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นลุย ปราติซิโอ3เซนฮาจะเป็นเจลูก้า มันชีนี่ คริส มอลลิงและโรเจอร์ อิบันเยสแผงกลาง4ตัวครับประกอบไปด้วยริก คัสตรอปไบรอัน คริสตันเต้ เนมันยา มาติชและเลโอนันโดร สปินัสโซล่าหน้าต่ำ2ตัวจะใช้เป็นเปาโล ดิบาล่าครับกับลอเรนโซ เปเยกินีและหน้าเป้าจะใช้เป็นแทมมี่ อับราฮัมนะฮะ เอมโปลีเนี่ยต้องบอกว่าผลงานช่วงแรกครับ 5 นัดแรกยังไม่ชนะใครเลยนะฮะไม่ดีเลยนะครับผมซึ่งมันคล้ายๆกับในช่วงปีฤดูกาล 2014 ถึง 2015 ที่ 5 นัดแรกก็ยังไม่ชนะใครเหมือนกัน ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยจบเป็นอันดับที่ 15 นะฮะก็ถือว่าเป็นอันดับที่ไม่ดีนะพูดตรงๆเลย ขณะที่ถ้าดูจากสถิตินับแค่เฉพาะปี 2022 ก็คือครึ่งฤดูกาลหลังเป็นต้นมาครับผมจนถึงปัจจุบันเกมลีกนะฮะพวกเขาชนะได้แค่ 2 นัดเท่านั้นเองครับเสมอ 12 และแพ้ไปถึง 10 เกมเลยทีเดียว ถือว่าฟอร์มแย่มากๆนะครับหนักไปทางเสมอและชนะแค่ 2 นัดเท่านั้นเอง จากการลงเล่นทั้งหมด 24 เกมครับแถมผลงานในลีกนะเฉพาะเกมในบ้านของเองนะฮะเกมเหย้าเนี่ย 12 นัดหลังสุด พวกเขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นจาก 12 นัดนะโอ้ถือว่าช่วงหลังๆเอมโปลีฟอร์มใจหายมากๆครับฤดูกาลก่อนเนี่ยโรม่าก็ดูดีกว่าด้วยนะฮะเพราะว่าบุกมาเยือนก็ชนะ 4-2 เล่นในบ้านก็ชนะ 2-0 นี่พูดถึง head to head นะครับซึ่งการเจอกัน 25 ปีหลังสุดครับทั้งหมด 13 นัดโรม่าไม่แพ้เลยครับชนะ 9 เสมอ 4 ถ้านับแค่เฉพาะเกมเยือนชนะ 4 เสมอ 2 นะฮะคือทุกอย่างครับมันชี้ไปทางโรม่าหมดเลย แล้วผมมองว่าทีมระดับอย่างโชเซ่มูรินโญ่คุม คงไม่ปล่อยให้ทีมตัวเองเนี่ยแพ้ติดต่อกันถึง 3 นัดนะแถมเจอเอมโปลีที่แบบ มันห่วยอ่ะเอาพูดตรงๆมันไม่ใช่ทีมระดับเกรด A ครับเป็นทีมระดับเกรด B ยังไม่ได้เลยซ้ำนะผมมองว่าเป็น C บวกด้วยซ้ำนะ นัดนี้พวกเขาต้องชนะเท่านั้นครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะชนะได้แบบสบายๆด้วยซ้ำไปวันนี้นะมั่นใจมากๆว่าโรม่า ยังไงก็ชนะ 1-0 ผมว่ายิงได้ด้วยดีไม่ดี 2-0 3-0 นะอาจจะมานะครับคู่นี้เชียร์ทีมเยือนครับ คู่ต่อมาไปดูที่ลาลิก้าลีกสเปนกันบ้างครับอาเมเรียฮะเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าเวลาตี 2ตรงทั้งฝั่งอาเมเรีย 4 นัดแรกของฤดูกาลครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 นะฮะนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้บายาโดลิดมา0-1ครับแต่ชัยชนะนัดเดียวของพวกเขาในต้นฤดูกาลนี้เนี่ยชนะเซบีย่าในบ้านตัวเองนะโอ้ไม่ธรรมดานะฮะเกมเหย้านี่ ชนะเซบีย่า 2-1 แล้วก็มีแพ้มาดริด 1-2 นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะไม่ขี้เหร่เลยทีเดียวขณะที่โอซาซูน่าครับพวกเขาเปิดฤดูกาลมา 4 นัดแบบสวยหรูจริงๆชนะ 3 แพ้ 1 นะครับผมแพ้เบติสในเกมเยือน 0-1 แต่ว่าล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะบายากาโนมาได้2-1นะครับซึ่ง การเปิดฤดูกาลที่สวยสดงดงามของโอซาซูน่าในฤดูกาลนี้ครับผมเป็นการเปิดฤดูกาลที่ดีมากๆครับเทียบเท่ากับ ปีฤดูกาล 2005 ถึง 2006 เลยทีเดียวซึ่งครั้งนั้นพวกเขาจบเป็นอันดับ 4 ของฤดูของลีกด้วยนะจบ top 4 ซะด้วยนะครับก็น่าสนใจครับว่าโอซาซูน่าจะสามารถยืนระยะแล้วก็ ทำสถิติสวยหรูได้แบบฤดูกาลปี 2004 2005 ถึง 2006 อีกครั้งหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเกมเยือนพวกเขาอาจจะไม่ค่อยดีนะต้องบอกก่อน 8 นัดหลังสุดเนี่ยเกมเยือนในลีกชนะได้แค่ 1 นัดเท่านั้นเสมอ 2 และแพ้ 5 นะครับจุดอ่อนคือเกมเยือนจริงๆวันนี้ครับสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะฮะทางฝั่งของอเมเรียครับตัวเจ็บเยอะเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณโคเนียโตอีวานมาตอสกอนซาโลเมเรโรขณะที่ยังต้องรอเช็คฟิตทางด้านของอเล็กซ์แคนเตเลสเซซ่าเดลาฮอสโรดิโกเอลี่และอินิโก อิกัวรัสด้วยนะฮะขณะที่โอซาซูน่าเนี่ยค่อนข้างจะ full team นะครับผมเช็คฟิตแค่รูเบนเปนย่ากับไอมาออรอสเป็นแค่นั้นเท่านั้นซึ่งดูแล้วเนี่ยตัวเจ็บและตัวเช็คฟิตของทั้ง2ทีมก็ไม่ใช่ตัวหลักนะถ้าพูดตรงๆนะเป็นตัวอะไหล่ซะมากกว่า โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงครับอเมเรียของรูบี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นเฟอร์นันโดมาติเนสคู่เซนฮาจะเป็นโรดิโกเอลี่จับคู่กับทางด้านของเชดานบาบิชแบ็คขวาเป็นอเลฮานโดรโปโซแบ็คซ้ายเป็นเซอร์กิโออากิเม่กองกลางตัวรับ 2 ตัวครับอินิโกเอโกรัสซามูเอลคอสตาแผงกลางรุก 3 ตัวจะใช้เป็นลากี้รามาซานีลูคัสโรเบโตนและเลโอบัปติสตาส่วนหน้าเป้าจะเป็นดิเอโกซูซ่านะครับขณะที่โอซาซูน่าของจาโกบาอาราซาเต้จะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันผู้รักษาประตูจะเป็นเซอร์กิโอเอเรราเซนฮาร์จะเป็นดาบิดกาเซียจับคู่กับอูไนกาเซียนะฮะแบ็คขวาเป็นนาโชวีดาวแบ็คซ้ายจะเป็นฮวนครูซแผงกลางรับ 2 ตัวเป็นจอห์น มอนคาโยล่าจับคู่กับลูคัสตอโรนะครับกลางรุก 3 ตัวจะใช้เป็นมอยโกเมสไอมาโอรอสและรูเบนกาเซียส่วนหน้าเป้าจะเป็นชิมี่อาวิลล่านะฮะก็ถือว่าค่อนข้าง full team ฮะสำหรับโอซาซูน่าและฟอร์มช่วงต้นฤดูกาลอย่างที่บอกไปนะครับพวกเขาเล่นได้ดีเลยทีเดียวนอกจากนี้ครับยังมีล่าสุดเนี่ยโอซาซูน่าเพิ่งจะยืมเด็กปั้นจากบาร์เซโลนามาตัวหนึ่งก็คือ เอสเอฟเดนะฮะผมเดี๋ยวลองรอดูว่าจะเล่นดีขนาดไหนตัวนี้เนี่ยตามรายงานข่าวนะฮะผม เขาบอกว่าเล่นดีมากๆนะแล้วก็อาจจะเป็นอนาคตของบาร์เซโลนาแต่ตอนนี้ต้องปล่อยยืมมาก่อนอายุเป็นแค่ 20 ปีเท่านั้นเองนะครับ น่าเป็นห่วงโอซาซูน่านิดนึงครับในเรื่องของการเล่นเกมเยือนนะอย่างที่บอกไว้ว่า 8 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 5 ในการเล่นเกมเยือนแถมทั้ง 8 นัดเนี่ยยิงประตูได้อย่างมากสุดคือนัดละลูกเท่านั้นบางนัดนี่ไม่ยิงเลยหนักเลยทีเดียวนะครับขณะที่ head to head ของทั้ง 2 ทีมครับเคยเจอกันเมื่อฤดูกาลก่อนแต่ว่าไม่ใช่ในลาลิก้านะเพราะว่าอเมเรียเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับแต่เจอในโคปาเดเรรอบ 16 ทีมสุดท้ายซึ่งครั้งนั้นเนี่ยอเมเรียครับเอาชนะจุดโทษไปได้นะในบ้านของตัวเองเนี่ยแหละนะครับผมส่วนในลีกเนี่ยเจอกัน 4 นัดหลังสุดต้องบอกว่าโอซาซูน่าดีกว่านะครับชนะได้ทั้ง 4 นัดเลยทีเดียวครับซึ่ง อเมเรียเนี่ยแหมดูแล้วผลงานเปิดฤดูกาลไม่ค่อยดีนะแพ้ไป2นัดแล้วนะแต่ก็อย่างว่าครับคือเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนขึ้นมาครับก็การเสริมทัพอะไรก็ไม่ได้หวือหวาซะด้วยซึ่งผลงานแบบเนี้ยพวกเขาเคยทำได้มาแล้วนะในปีฤดูกาล 2014 ถึง 2015 ที่ 4 นัดแรกเนี่ยผลงานประมาณเนี้ยฤดูกาลนั้นตกชั้นนะฮะอเมเรียนี่โอ้โหฟอร์มนี่ไม่เอาอ่าวอย่างแรงผมมองว่าอเมเรียเล่นในบ้านดูดีนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวแน่นเลยทีเดียวแต่นัดนี้เจอกับโอซาซูน่าผมว่าสูสีครับผมและผมยังมองว่าถ้าโอซาซูน่าเนี่ยเล่นได้แบบ 3-4 นัดแรกมั่นใจครับทีมระดับอัลเมเรียเอาไม่ลงหรอกครับโอกาสจบเสมอสูงซึ่งถ้าเกิดจะมีใครจะชนะผมมองว่าโอซาซูน่าจะมีโอกาสมากกว่าอยู่ที่ประมาณ 60-40 แล้วกันนะครับผมคู่นี้สูสีครับแต่ถ้าจะชี้ว่าใครชนะขอชี้ไปที่ทีมเยือนโอซาซูน่า มั่นใจมากกว่าครับ เรียบร้อยนะครับ2คู่ในวันนี้ฮะนัด Monday Night ครับทวนซะหน่อยฮะผมมองว่าโรม่าของโชเซ่ มูรินโญ่ไม่แพ้3นัดติดพวกเขาจะบุกมาเอาชนะเอมโปลีได้อย่างแน่นอนนะครับและเชื่อว่าจะชนะแบบสบายๆด้วยนะฮะคู่ที่2นี่สูสีมากๆทำใจลำบากแต่ยังไงก็เชื่อใจทีมที่อยู่ในลีกใหญ่มาก่อนอย่างโอซาซูน่านะครับแล้วก็ฟอร์มเปิดฤดูกาลดีกว่าด้วยเอาแค่นับแค่เฉพาะปัจจุบันนะผมมองว่าโอซาซูน่ายังดูดีกว่าอัลเมเรียนิดๆพวกเขาจะไม่บุกไปแพ้อย่างแน่นอนนะครับและวันนี้เนี่ยผมมั่นใจโรม่ามากๆอันนี้ฝากไว้ด้วยเลยแล้วกันนะฮะใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆเซมบอมอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะฮะแอดมาคุยกันได้ที่ไลน์ @บอม88 หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ข้างล่างนี้เลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับเซียนบอมอีกครั้งนะครับผมในฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันอังคารที่ 26 กรกฎาคมกันนะครับ 3 คู่วันนี้ครับผมที่อยากจะพูดคุยกันครับผมจะเป็นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับผมรอบคัดเลือกแล้วนะฮะเลกที่ 2 ด้วยครับนัดนี้เนี่ยใครที่ผ่านไปได้ครับก็จะเข้าสู่รอบต่อไปในทันทีนะครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะฮะวันนี้ครับ 3 คู่ที่น่าสนใจ 2 คู่เตะเวลาเที่ยงคืนตรงครับวิกตอเรียเพลเซนจากเช็กจะเปิดบ้านเจอกับ HJK เฮลซิงกิจากฟินแลนด์นะครับ อีกคู่หนึ่งครับเชริฟทิรัสโพลจากมอลโดวานะฮะจะเปิดบ้านเจอกับมาริบอร์จากสโลวาเกีย ส่วนอีกคู่หนึ่งตี 2ตรงครับแชมร็อกจากไอร์แลนด์ครับเปิดบ้านเจอกับลูโดโกเรตครับ